ว้ายวิวตึกแฝดนะคะ อร่อยมาก ทุกคนเรามาเจอมุมลับนะคะคือ ค่อยมีอะไรเลย มาด้วยกันได้ยังไงก็ไม่รู้ งงมาก อุ้ยแม่เอเอามาเลยเอามาเลย
เอาไหม
เลิศอ่ะ นี่เราสามารถที่จะว้าว เดี๋ยวค่อยไป add on อย่างอื่นข้างนอกเอา
ดูนะเซตนี้ค่ะ ใช่ ออเดอร์คุณลูกค้าเลยนะคะ
ได้เลย คน ใหญ่มาก น่าอีอ่ะ หอมอ่ะ อืม หอมนะทำรายการอาหารอยู่ อร่อยอ่ะ อร่อยมาก ตอนนี้เป็นเวลาตี 4นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปดอนเมืองกันดีกว่า นี่นะคะทุกคนอัปเดตนะเพิ่งออกจากตม.มานะคะตอนนี้เมื่อกี้เจอเจ้าหน้าที่หน้าเหมือนผู้พันเจมส์โรสเลยอ่ะแบบ ผู้พันโรสอ่ะหน้าเหมือนมากและ inner ก็เหมือนสุดๆ character คือชัดเป๊ะตัดผมทรงเดียวกันโครงหน้าคล้ายๆกันแต่ว่าเขาพูดมาเลใส่เราแล้วเราก็แบบว่าไม่รู้แล้วแบบเอ๊ะฮะอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบช้าไงเขาลุกขึ้นยืน แบบเร็วหน่อยครับอะเร็วหน่อยครับหาเอกสารเร็วๆหน่อยครับ ไปค่ะทุกคน เรื่องสนุกสนุกของ มาเลเซียถ้าใครอยากรู้คำถามนะเดี๋ยวเขาจะแบบลองแปะไว้ให้นะคะว่าแบบเขาโดนถามอะไรบ้างนะคะก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปซื้อตั๋วนะคะของ KL Express นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปพุตราจายากันเลยวันนี้ลงเครื่องปุ๊บเที่ยวเลยลุย อะไรอีก เดินหน้าสู่พุทธาจยา นี่นะคะทุกคนก็ไปฝากของไว้ที่ล็อกเกอร์ แต่ว่าเมื่อกี้มันมีเหตุที่แบบว่า เหมือน ระบบมันไม่ค่อยทำงาน แล้วทีนี้ thank you พี่เข้าไปซื้อขนมมา อันนี้น่ากินมากทุกคนก็เลยลองหยิบมา อันนี้ราคา 3 ริงกิตนะคะ นี่เดี๋ยวมาลองกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้ไปรอรถบัสดีกว่านะคะ เราจะไปปุตราจายากันแล้ว ตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าต้องขึ้นสายไหนเป็นสายไหน แต่ว่าต้องรอให้เขามาอยู่ในชานชาลาอย่างเงี้ย อันนี้คือที่เขาไปถามแล้วเขาบอกว่ามายังขึ้นไม่ได้นะ อะไรประมาณอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้มาก็คือขึ้นได้เลยนะคะ ทั้งหมด 2 ริงกิตนะคะ คนละ 1 ริงกิตนะทุกคน เรามาลองอันนี้กันดีกว่า ว่าจะอร่อยแค่ไหนกันคะ อร่อยอ่ะ นี่ทุกคนอร่อยมาก ชอบอ่ะ คือรู้แล้วเอาอะไรกลับไทย อร่อยมากสตรอเบอรี่กับแอปเปิลกวน ทำเป็นแท่ง แต่ไม่แข็ง อร่อยอ่ะ บ้านเมืองเขามันดูแบบว่าดูเรียบร้อยมาก สวยอ่ะ สวยกว่าที่คิดไว้ มันแบบมีอะไรแบบที่ผิดคาดไปเยอะมากเหมือนกันนะคะ เรารอดูกันว่ามันจะแบบมีเรื่องตื่นตาอะไรให้ไปเจอกันอีก มันแบบอุ้ยมันน่ารักอะปิ ทุกคนสิ่งแรกที่ได้กลิ่นเลยตอนที่ลงมาที่ปุตราจายานะคะ ก็คือทุเรียน <laughs> หนึ่งลูก this นี่ทุกคนเห็นไหม แบบใหญ่อะโออามาก นี่ค่ะ มัสยิดสีชมพู คนสวยอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไง นี่ก็จะเป็น OOTD นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีผ้าคลุมผมก็เอาผ้าคลุมผมมาด้วยก็ได้ ที่นี่เขาจะต้องแบบสำรวมแล้วก็ไม่โพสท่าแฟชั่นนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับ ชาวมุสลิมอิสลามสามารถเข้าประตูหน้าได้เลยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นศาสนาอื่นให้เข้าประตูข้างๆนะคะ แล้วก็รับผ้าคลุมอะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อย มีลงทะเบียนนิดหน่อยนะคะ สอบถามว่าแบบมากี่คนอะไรประมาณนี้ เฮ้ย
ไม่ได้ ไปทางไหนวะ
จังหวะนี้
เห็นแล้ว ทำไมไม่เห็น
นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะลงไปข้างล่างนะคะ จะมีแบบ food court อยู่นะ นี่ตรงไปทางนี้เลยนะคะก็จะมีป้ายบอกอยู่ข้างหลังตรงนี้ ไป นี่ทางขึ้น
ล็อกไว้
ที่นี่อาจจะเป็นลาฟเทล เมื่อกี้โดนบังชาร์จค่ะทุกคนให้เมนูมา
จะต้องทำจานใหญ่ไหมเนี่ยฉันอยากจะรู้
น่า ทุกคนตอนนี้ก็คือผมเรามาจบที่ทรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะได้อะไรมาหน้าตาเหมือนในรูปไหมนะคะเขาสั่งเคบับไปหนึ่งแล้วมันก็เป็นข้าว แล้วก็แบบ ไก่ย่างสักอย่าง something นะคะรอดูกัน นี่ทุกคนมาแล้วนะคะชิม เหมือนเอาตำไทยมาย่อไว้ในนี้
เออจริง บะแมน มันหมาล่าอะไรก็สีหน้าตอนกินไก่งวง จริงๆ เออเหมือนส้มตำ
ลองเคบับแบบออลีกันออลีไหม
น่าจะบ้านเดียวกันแหละ
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
อร่อยมาก งง
จริงอ่ะ
น่าเอ๋ หนึ่งคำ
กินคำเดียว
ไม่อย่าว่าหนูขายฝันนะ
อืม
มันอร่อยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเคบับอร่อยมากอ่ะ
อร่อย ไก่เขามีเครื่องเทศ
แล้วคนไก่แบบ หอมอ่ะอร่อยมากแล้วซอสมันแบบพอดีอ่ะ อร่อยมาก ตอนนี้กำลังจะกลับไปเอากระเป๋านะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะไปเช็คอินที่โรงแรมนะคะทุกคนตอนนี้ก็กำลังออกจากปุตตาชยาแล้วอุ้ยแบบเมื่อกี้นี้ information คือเมาช่ำ <laughs> Speak English very well เลย เยี่ยม เลิศอะเหมือน feel สัมภาษณ์สัมใจ คนเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ไปเอากระเป๋านะคะ เดี๋ยวจะอ่าน
แต่เขา friendly นะ
เขา friendly มากเขาแบบ
เก่ง
ว่าเขา accent ดีมากเลยนะ
อืม
เลิศอะแล้วเราก็อยู่ที่ล็อกเกอร์แล้วนะคะทุกคนที่มากระเป๋ากันแล้วเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันนะคะ รถไฟมาแล้ว อันนี้คือรถไฟมาแล้วนะคะทุกคน ทุกคนที่มาเลมียุงด้วย เมื่อกี้คือเขาแบบพยายามแบบปัดปัดน้องแล้วแต่น้องแบบไม่หลบเลย ก็เลยแบบลองตีดูก็เลยแหมะนิ่งอยู่แบบนี้นะคะ มาแล้วทุกคน ทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา room tour กันบอกเลยว่าเข้ามาแล้วมันตึ้งตึ้งตาตึ้งใจมาก นี่ไปกันก่อนเลยจ้า room tour ของเรา ทุกคน ว้าย ว้ายวิวตึกแฝดนะคะ ทุกคน แบบใกล้ชิดเลย แบบอุ้ยจอสระอึ้งไม่ต้องดูอะไรแล้วดูวิวอย่างเดียวพอ ทุกคนมันเก๋มันเลิศมาก มันตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณ park นะคะที่เราลงไปแบบถ่ายรูปเล่นได้อะไรได้อะไรอย่างงี้โอ้ยอะต่อดูวิวพอสะใจแล้วเนาะนี่นะคะจะเป็นโซนเตียง นี่แล้วมันจะสะอึ้งแค่ไหนทุกคน อ่ะห้องน้ำใหญ่มากใหญ่สุดๆตอนนี้ก็คือเอาของไปเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สะพานกันนะคะ ว่าเดี๋ยวรู้กันว่าจะไปสะพานไหน แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้รอรถโรงแรมนะคะ เป็นรถสีแดงๆ อาจจะเป็นมาสด้าจันทร์
ไม่ถ้าเรามองจากมุมนั้นอะมันจะมองเห็นอยู่
อ๋อเหมือนตรงนี้จะเป็น KLCC นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตึกแฝดวิวดีมากอย่างที่ทุกคนได้เห็นไป มันจึ้ง ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปรอรถกัน ตอนนี้อยู่ใน KLCC Park นะคะทุกคนก็คืออยู่ตรงข้ามกับโรงแรมเลยนะคะทุกคนเรามากันที่ Trader นะคะ นี่ บรรยากาศฝนจะตก โอ้ ดูกันว่าเราจะเดินทางกันยังไง ไปที่สะพาน ทุกคนตาแตกอะ เราเดินจากสวนน้ำเมื่อกี้นะคะที่ข้ามมาแล้วก็จะเป็นหน้า ซูเรียนะคะทุกคนมาอยู่แถวแถวโฟร์ซีซั่นเดี๋ยวแล้วเราก็จะ หาทางไป สะพานกันสะพานชื่อซาโลมานะคะทุกคนตอนนี้กำลังจะดูว่าเราจะได้ขึ้น MRT หรือ LDR เดี๋ยวรอดูกันค่ะ
อ๋อตรงนี้ที่เขามาสร้าง ถ่ายรูปกัน
มาแล้วทุกคน เราจะไป เราใกล้ถึงซาโลมาบริดจ์แล้วนะคะ ไป ก็เผื่อใครที่อยากเดินมานะคะทุกคนก็คือว่า
อีก 600 เมตรใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเลี้ยวซ้าย
KLCC อยู่ตรงนี้นะคะตึกแฝดแล้วเราก็จะเจอ Public Bank นะคะก็คือเดินเข้ามาได้เลยแล้วก็ตรงไปได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเจอป้ายเดี๋ยวเขาจะถ่ายป้ายมาให้ คือจิตเดียวถึง นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็คือ Big Bang ที่เขาบอกนะคะข้างหลังนู้นนะคะ นี่ มาถึงแล้ว นี่ทุกคน เราจะลองเดินเข้าไปข้างในดูนะคะว่าเป็นแบบยังไง โอ้ยแต่แบบสวยอ่ะ สวยมาก แต่กำลังเดินเข้ามาแล้วนะคะทุกคน ว้ายสวยอ่ะ สวยมาก เดินทางไม่ยากนะคะแล้วก็สามารถเดินทางมาด้วยตัวเองได้เลยนะทุกคนไม่ไกลด้วย สวยอ่ะ แต่ว่าก็จะมี feel เหมือนแบบ <laughs> เมื่อกี้นะคะที่กล้องตัดไปก็คือจะเหมือนมีแบบว่าที่เขาแบบรับถ่ายรูปอย่างเงี้ยมาแบบมาถามตลอดว่าแบบรับถ่ายรูปไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเรามาเจอมุมลับนะคะคือมาลงมาสุดทางเลยแล้วก็จะเจอบันไดแล้วมันก็จะเป็นมุมนี้ค่ะทุกคน ยังไม่ได้มาต้องมานะคะ มุมนี้มันจะเป็น feel แบบนี้แล้วก็แบบมายืนโพสตรงนี้ได้เลย เก็บหมดทุก location ตรงนี้นะคะ ทั้งตึกแฝดทั้งสะพานนะคะ แล้วก็ธนาคารเลย เลิศทุกคนต้องมานะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะเอารูปมาแปะให้ดูนะคะ บอกเลยว่ามันตึ้งสระอึ้งจริงเนี่ยเดี๋ยวเราลองมา หัดกันถ่ายกับน้าสองคน ไปค่ะ นี่นะคะ ทุกคนจะมีไฟอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ไปยืน pose ตรงนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องพกแฟลชมานะคะ แล้วก็อยู่ไกลมันเก็บหมดทุกโลข้างหลังนี้เลยนะคะ อย่างที่บอก ก็ใครมาก็ มาตามกันดูนะคะ ทุกคนน่ารักมากจริงๆมุมนี้ คือแบบโซปุกปิก แนะนำว่าต้องมา ทุกคนนี่คือ LRT นะคะ ที่เราคุยกันไปเมื่อตอนนั้น โอเค ตอนนี้เราหาเจอแล้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นทางเข้านะคะ คือแอบยากอะ ความรู้สึกว่าแบบญี่ปุ่นว่า ยากๆก็คือง่ายกว่านี้ไปเลยแล้ว โอ้ บันไดลงเสีย บันไดลงเสียครับ เราต้อง walk walk กันอีกแล้วทุกคน ตอนแรกคิดว่าคลิปของ EP 1เนี่ย จะไม่ค่อยมีอะไรเลย แค่หนูอ่านอยู่
เนี่ยมีอะไรของกิน เอาขวางทางเขา
โอ้ย ชีวิตน่ะเรามามีสติทุกย่างก้าวกันค่ะทุกคน
เออ เรามีสติก่อน
และหลังจากที่เราตั้งสติแล้วก็ตั้งตัวได้นะคะ แล้วก็มาดูก่อนว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางยังไง เดี๋ยวจะแอบแปะไว้ให้ด้วยทุกคน คือใครที่มาดูคลิปเนี้ย ก็จะบอกว่า มารู้ไปพร้อมกันนะคะ <laughs> ว่า ญี่ปุ่นที่ว่ายากสลับซับซ้อน ที่นี่ซ่อนแอบนะคะ บอกก่อน ไปกันจ้ะ
อันนี้ซื้อได้เลยปะ
แล้วก็ซื้อตั๋วกัน
KLCC ถูก
จ้ะ
ใช่ cash
ไม่งั้นเราจะไม่ว่า มีสองอัน นะคะ ทุกคนมันจะมีให้เปลี่ยนภาษามุมขวานะ
ทัชสอง
Touch my Touch my heart Touch my heart ตกบันไดเมื่อกี้มันทำให้สติเราหายหรือเปล่า
ทัชไหน สักครู่โอเค
โอเค
หนีบแรงมาก
ถ้าหนีบก็น่าจะหนีบแรงด้วยเหมือนกัน
ลงตรงไหน
<laughs> ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ บนที่ที่ปลอดภัยนะคะเราถึงถ่ายได้ นี่แหละคือเหตุการณ์ที่บอกตอนญี่ปุ่นว่าแบบพระแม่เขาบอกแล้วว่าอย่า ถ่ายนะ จะเป็นแบบเมื่อกี้แหละ โอ้ย นี่นะคะทุกคนแล้วก็อยู่ตรงนี้แล้ว คัมปุงบารู แล้วก็หนึ่งสถานีครับ ตรงนี้ KLCC
Okay, we say okay.
น่ารักมาก
Can we choose all, right?
อ๋อ
Okay. Oreo and strawberry. Mini chips and strawberry.
แต่ตอนนี้เราให้ของหวานเยียวยาหัวใจนะคะ หลังจากที่ไปเจอเรื่องมากมายก่ายกองอะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นสถานีที่ซ่อนแอบเราหรือว่าเราจะตกบันไดอะไรก็ตามแต่ <laughs> เราจะให้น้องคนนี้นะคะเยียวยาหัวใจเมื่อกี้ลองแอบชิมไปแล้วทุกคน อร่อยมาก เป็น feel นมนมแล้วก็แบบหอมแล้วมันเหมือนโยเกิร์ตอะ แล้วก็นี่นะคะ ท็อปปิ้งคือเมื่อกี้เลยแต่ไปกินก่อน ตอนนี้กำลังมาหาทางออกแล้วนะคะทุกคน อ๋อ นี่เข้ามาเจอ แล้วก็มาถึงเขาโชว์น้ำพุพอดีเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ปึ๊บ
อุ้ยสวยอยู่นะ
แล้วก็เจออันนี้ เป็น Public Bank นะคะ อย่างที่เขาบอกเลย แล้วก็เดินไปตามทางเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเจอเลย ทุกคนและตอนนี้เราก็กลับมาถึง ในโรงแรมแล้วนะคะ นี่ทุกคนดูวิวเราสิตอนกลางคืนเป็นอย่างนี้เลย ปึ้งมาก เดี๋ยวจะไปทำแคมเปญกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปแบบเคลียร์หน้าแล้วก็อาบน้ำแต่งตัว เอ้ย อาบน้ำเตรียมตัวนอน